สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะเพื่อน อ่า วันนี้นะคะ มายาก็จะมาพูดคุยทักทายเพื่อนๆนะคะ หลังจากที่ว่าหายหน้าหายตาไปนานพอสมควรนะคะ เพราะว่าอ่าช่วงนี้มายาไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะ ก็วันวันหนึ่งก็จะยุ่งนะคะ <laughs> เพื่อนยุ่งมากๆ ก็เลยไม่มีเวลาค่อยทำคลิปเท่าไหร่ อ่า วันนี้นะคะ มายาก็มาอยู่ที่อ่าหน้าไซต์งานนะคะ ก็คือเป็นอ่าไซต์งานในสวนนะ มายาได้ทำศาลานะเพื่อนศาลา ริม บ่อปลานะเพื่อนอยู่ในสวนหลังบ้านนะเพื่อน ก็เป็นศาลาไม้นะคะ อ่าก็เป็นสองชั้นค่ะเพื่อนเป็นศาลาสองชั้น แล้วก็ตอนนี้ อ่าช่างไม่ได้มาค่ะวันนี้ วันนี้ช่างไม่ได้มาทำงานก็เป็นวันอาทิตย์เนาะก็เลยหยุด มายาก็เลยอ่ามีโอกาสได้มาทำ วิดีโอพูดคุยกับเพื่อนๆกันนะคะ ก็ศาลาหลังนี้เป็นศาลาสองชั้นนะคะ เนื้อที่อ่า ชั้นล่างชั้นบนรวมกันก็อยู่ที่ประมาณอ่า ร้อย ยี่สิบกว่าตารางเมตรเกือบร้อยสามสิบตารางเมตรนะคะเพื่อน ก็ <coughs> ปกติแล้วเนี่ยคือ ศาลาหลังนี้คือมันเป็นแบบว่าบ้านนะคะเป็นบ้านแล้วมายาก็เออยังไงอะ รื้อไม้เก่านะเพื่อนรื้อไม้เก่าออก แล้วก็มาเก็บเอาไว้นะคะเพื่อนเก็บไว้ก็คือ ไม่ได้ทำอะไรนะคะเราก็เลยจะทำศาลาแต่ บ้านอ่ะมันมีทั้งหมดอ่ะสามช่วงแต่มายาตัดออกไปแค่เหลือสองช่วงนะคะ ให้มันเหลือ อ่าพื้นที่ที่น้อยลงนะคะเพื่อนเพราะว่าเกิดทำแบบว่าเต็มพื้นที่ ตัวบ้านเดิมเลยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าตารางเมตรนะเพื่อนมันก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เกินไปสำหรับศาลาเนาะก็เลยตัดออกนะคะเพื่อน ก็นะคะเดี๋ยวมายาจะพาเพื่อนๆดู รอบๆเนาะมันก็ยังทำไม่เสร็จอะเหลืออีกหลายอย่างนะเพื่อนเหลืออีกหลายอย่าง ด้านนี้ยังไม่ได้ติดคือผนังเนี่ยเราจะทำแค่สามผนังนะเพื่อน ทำสามผนัง ส่วนผนังตรงนี้ก็ ปล่อยโล่งเลย นะคะ แค่ผนังด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าทางขึ้นนะเพื่อนทางขึ้นจะมีบันไดนะเพื่อน บันไดทางขึ้นอยู่ด้านนี้นะคะอยู่ด้านนี้ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะนี้ไม่มีลมเลย ใช้เสาทั้งหมดนะคะสิบสองต้นนะคะเพื่อน เสา เป็นเสาไม้ ท่อนเดียวนะเพื่อน ก็คือเราทำการตัด ตีนเสานะคะออก เพราะว่ามันอ่า ยังไงอะมันมีการ ผุกร่อนบ้างนะคะ ก็เลยต้องตัดออก และอย่างเสาพวกนั้นนะคือมันอยู่ใต้ดินไง ก็เลยตัดแค่เฉพาะ ตรงส่วนของข้อดินออก ส่วนอันที่ว่าใต้ดินแล้วก็ รื้อถอนขึ้นมานะคะ อ่าเป็นตอตอเสาเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควร <laughs> ใหญ่มากๆตอเสา เสานะคะ มี อ่า เกือบหน้าสิบนะ หน้าแปดหน้าเก้าจุดห้านะคะ เพราะเราทำการแบบว่า ใส่บากบ้างนะคะ แต่ว่าเสาที่ทำสมัยก่อนเนี่ย มันจะเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดนะคะเพื่อน เพราะว่า เขาเขาใช้แบบว่าไง แรงงานมนุษย์นะคะเพื่อน ในการถากใช้ขวานใช้อะไร อย่างที่เพื่อนเพื่อนเห็นเนี่ยก็จะมันไม่เรียบนะ ก็คือเป็นคอนเซปต์ของเรา เราไม่ต้องการที่จะให้ช่างเขาใส่ให้เรียบนะคะเพื่อน เพราะเราเสียดาย ความใหญ่ของเสา แล้วคือต้องการให้เป็นแบบแนว loft นะคะเพื่อน เสาก็จะเป็นนะคะ เป็นเสาไม้เนื้อแข็ง แข็งมากๆ ก็จะมี ไม้เนื้อแข็ง นะคะ ทั้งหมด <laughs> อันนี้บ่อปลานะเพื่อนๆมองเห็น แรงมากๆเลย วิวข้างบน ส่วนพื้นนะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรสังทองนะคะ <laughs> ไม่อยากเรียกเรียกสังทอง คือเป็นไม้เนื้อแข็ง แต่ก็คือเหมือนกับซ่อนรูป เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ช่าง เขายังไงอะ ไม่ให้เขาขัดอะเพื่อน เพราะว่าหนึ่งสามีมายาแกอยากจะ เอาพวกแบบเนี้ย เก็บเอาไว้นั่นเพื่อน ไม้ก็จะเป็นนะคะ ไม้มะค่า ไม้ประดู่ ไม้กระบอก หลายไม้ค่ะ คือเป็นไม้ตระกูลเนื้อแข็งนะคะเพื่อน เนี่ยเวลาอันนี้ช่างเขาขัดให้ดูนะเขาค่ะ พอขัดแล้วมันเป็นแบบมันใหม่กันเพื่อน มันแบบ คอนเซปต์ของเราที่เราอยากได้มันก็จะหายไปก็เลย ไม่อยากให้ช่างเขาขัด พอขัดออกมาจะเป็น ไม่เห็นมันก็เห็นลายไม้ชัดเจนเนาะ เนี่ย แต่ก็คือมันจะดูแบบเหมือนไม้ใหม่ไง มายาก็เลย ยังไม่อยากให้เขา อ่า ขัดก็คือตรงไหนที่มันสูงมันอะไรเพราะว่าหน้าไม้มันไม่เท่ากันไงเพื่อน ความใหญ่แล้วก็ความสูงความหนาเนี่ยมันไม่เท่ากันเลยนะคะไม่เท่ากัน สมัยก่อนนะคะก็คือ ยังไงอะเขาไม่ได้แบบว่าเป็นไม้จากโรงงานเนาะ บ้านสมัยก่อนเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยรอยเลื่อย นี่เขาใช้เลื่อยยนต์ตัดนะสมัยก่อนนั่นนะมันจะเป็นแบบ ไม้นี่ก็ ยังไงอะมันเป็นไม้หน้าใหญ่นะเป็นหน้าหน้าสิบสองหน้าสิบ อ่ะ หน้าเก้าหน้าแปดอะไรแบบเนี้ย ทีนี้เวลาเรามาใช้แบบเพราะว่าบ้านหลัง อ่าหลังเดิมเนี่ยเวลาปูไม่ได้ปูสลับเอาไว้เขาปูตามแบบตามเรียงไปเลยอ่ะ ทีนี้พอเรา มายาเอามา เอามาทำเนี่ย เราต้องปูสลับพอปูสลับทีนี้มันก็คือบางแผ่นมันใหญ่เกินไปแล้วเราหาคู่ไม่ได้เราก็ต้องใส่ข้างออกพอใส่ข้างออกมันก็เกิดการแบบว่าไงเสียหน้าไม้เนาะ เสียหน้าไม้ จากไม้หน้าสิบสองอย่างเงี้ย หน้าสิบสี่เงี้ยมันก็เหลือหน้าเล็กลงเงี้ย ก็ เสียดายนะคะเพื่อนแต่ทำยังไงได้เราก็ต้องการที่จะปูแบบสลับนะคะเพื่อน แต่ปูสลับเนี่ยเราจะเสียเสียมาเยอะบอกเลย แล้วไม้ก็นะคะ เป็นไม้กระบอกหรือว่าที่สมัยนี้เขาเปลี่ยนชื่อกันเป็นต้นคูณทรัพย์นะคะเพื่อน ไม้มะค่า ไม้เอ่อ ไม้เกตนะคะ แล้วก็ ประดู่ แล้วก็อีกอ่ามะค่าโมงอะไรเงี้ย หน้าต่าง อันนี้ยังไม่ได้ ใส่บานนะคะยังไม่ทำผนัง นี้เวลายืนอยู่ด้านนี้เราก็จะเห็นนะ โซนสวนผักนะคะโซนสวนผัก ตัวตรงนั้นก็เป็นโรงไม้ค่ะเพื่อน โรงไม้โรงเก็บไม้ ห้องตรงตรงนี้นะคะเพื่อนที่เราทำผนังเนี่ยอนาคตเราก็ สามารถทำเป็นห้องนอนหนึ่งห้องได้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือปล่อยโล่งเอาไว้ ปล่อยโล่งเอาไว้เลย เพื่อนๆดูเสาตัวนี้ <laughs> แทบจะใหญ่แบบว่าแทบจะใหญ่กว่าตัวมายาอีกนะ ตัวมันเริ่มเลย ไม้แข็งมากเพื่อน เครื่องบนนะคะ ก็มีการใส่ตกแต่งให้หน้าไม้มัน ฮะ เรียบ พอใส่ออกมาแล้วก็ ไม้จาก สีเก่าแล้วมันกลายเป็นไม้ใหม่ทันทีเลย <laughs> แต่เราก็ต้องใส่นะบางจุด ช่างบอกว่าไม่ได้ เพราะว่ามันใหญ่ <laughs> อันไหนมันกว้างเกินก็ต้องใส่มัน เสมอกันนะคะ ไม้ จันทันนะคะ จันทันตรง ไม้มะค่า ไม้ ประดู่ไม้อะไรนะ มี อันนี้เราที่เราตัดคออะไรเพื่อน <laughs> ตัดคอ ส่วนเนี้ยมันจะอยู่นะคะ อยู่ข้างในดิน บางอันมันก็ ไม่ผุ บางอันก็ผุ เพราะมันมีอ่าพวกไม้กันเกาไม้อะไรด้วยเนาะ ไม้กันเกาไม้ อ่าไม้เกตนะคะ ไม้เกตอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ ไม้มะค่า ต่อใหญ่มากเพื่อนต่อเริ่มเห็นไหม อันเนี้ย อ่า ใหญ่มากนะคะ จะเอาไว้ปลูกพวกกล้วยไม้แบบนี้ เสาก็ยังมีเหลือนะ เสาที่รื้อถอนมาทั้งหมดมันทั้งหมด เอ่อมี สิบหกต้นเนาะแต่รวมๆกันแล้วมันยี่สิบสี่ต้นเพราะมันมี เสาอย่างอื่นด้วยไง อันนี้ก็ใช้ไม่หมด ก็เราก็ เอาไปทำอย่างอื่น ไม้ สวยมากหนักปึงเลยเห็นไหม แดงใช่ หนักมากเพื่อนตอนนี้ เนี่ยหนักปึงเลย อันนี้เป็นไม้เกตนะไม้เกต เนื้อไม้ดีมาก ข้างนอกสีซีดอย่างนี้นะ นี่แต่พอเวลาแบบ <laughs> ตัดออกมาแล้วเนี่ยเปลี่ยน ไม้แข็งเนื้อแข็ง หนักปึงเลย ไม้กันเก่าเนี่ยอันนี้ ก็มี ยาวนะเพื่อนยาว เสาบางต้นยาวเกือบหกเมตรนะเพื่อน นี่ก็เศษไม้เนาะ ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะเพื่อน เศษไม้พวกเนี้ย ก็คือไม่ได้ทิ้งนะ อย่ามายาต้องเลือก เนี่ยมันยังใช้ได้อยู่จะเก็บเอาไว้ อ่า ทำนู่นทำนี่ได้นะเพื่อน เพราะมันเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะเพื่อน ที่วางๆ นี่ค่ะเพื่อนไม้เห็นไหม เสียดายเห็นไหม ไม้ เนื้อดีๆทั้งนั้นนะไม้เนื้อแข็ง ไม้ประดู่ไม้มะค่านะเศษไม้พวกนี้นะ แม่งทำ ทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรได้นะเพื่อนต่อไม้ ไม้ดีๆทั้งนั้นเลยหนักปึ้งเลย ไม้ฝา แล้วก็ พวกรัดคอพวกอะไรยังมีอยู่ <coughs> เยอะ ยาวเก้าเมตรเจ็ดเมตรอะไรอย่างเงี้ย ไม้ฝา นี่ทาน้ำมันนะเพื่อนน้ำมันเจ๊กออย หรือเขาเรียกว่าน้ำมันอีกแบบนึงคล้ายๆน้ำมัน ไม้สักรักษาเนื้อไม้อะไรแบบเนี้ย พอไม้แบบว่า มันไม่เคยได้แบบว่า ได้รับการบำรุงรักษามาประมาณเกือบห้าสิบปีนะเพื่อน ไม้เนี่ย แต่มันก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี <laughs> อยู่ในสภาพที่ดีแต่ไม้มันแห้ง ไม้มันแห้งอ่ะเพื่อน เวลาจะทำอะไรก็จะต้องเน้นบอกช่างเขานะว่า ระวังหน่อยเจาะนำนะคะ อะไรอย่างเงี้ย แต่อย่ากลัวแบบว่า ไม้มันแตก เพราะว่า ไม้ฝามันค่อนข้างที่จะบางนะเพื่อนมันไม่หนาเนาะ จะมองจาก ด้านนอกนะเพื่อน ตรง โคนเสานะคะ ยังต้อง ทำนะคะคอนกรีต รัดคอมันอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าข้างบน มันก็ค่อนข้างที่จะหนักนะคะเพื่อนแล้วก็เสาก็ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ลำพังไอ้ บ่าเสาเสาปูน ที่ว่ามันเป็นบ่าอย่างเงี้ย ไม่น่าที่จะแบบว่ามั่นคงนะ ในระยะยาว เพราะเราเปิดนะคะ ข้างบนมันเปิดโล่งมันมีฝาผนัง มันก็อาจจะเกิดการโยกได้นะเพื่อน เราก็เลยต้อง <coughs> จะทำโคนเสานะคะ ล้อมรอบมันเอาไว้อีก เพื่อความปลอดภัยในระยะยาวนั่นเพื่อน ส่วนข้างล่างเนี่ยคือจะเป็นปูนขัดมันค่ะเพื่อน ทำปูนขัดมัน อันนี้เป็นตอหม้อนะคะ ที่ทำขึ้นมา แต่เราก็จะต้องทำคอนกรีตนะคะ แล้วก็ทำตะแกรงเหล็กล้อมอีกนะคะ อุ้ม อุ้มเสาขึ้นมาอีกประมาณนะ เนี่ยเลย ขึ้นมาเป็นเมตรอะค่ะเพื่อน ความสูงจากไอ้ตอหม้อเดิม ให้ขึ้นมาอีกเป็นเมตร ใช้ตะแกรงอะตะแกรง คือว่าเหมือนกับว่าดึง ไม่ให้เนื้อปูนมันหลุดอะค่ะเพื่อน แล้วก็เทลงไปแต่เวลาขัดมันนี่ต้องใช้แบบนะคะ แบบ แบบเหล็ก ใช้เครื่องขัด ก็เป็นศาลา ศาลา มายาเรียกว่าศาลาคาเฟ่นะ พอจะทำคล้ายๆว่ากึ่งคาเฟ่นะคะ ไว้พักผ่อน มีเคาน์เตอร์บาร์ มีอะไรอยู่ในนี้นะคะ สถานที่พักผ่อนของครอบครัว แล้วก็จะต้องซื้อพวกต้นไม้ล้อม สองต้นนี้คือเป็นต้นเสม็ดแดงนะคะ ต้นเสม็ดแดง อนาคตตรงนี้ก็อาจจะปลูกหญ้าละ เดี๋ยวดูก่อน จัดสวนอะไรแบบนี้